Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่าอ้าว
เอาเซ็นกับอธิษฐานเอา
มาม่าป๊าป๊าเป็นเด็กดี แล้วคุณย่าอาม่าเป็นเด็ก ดีให้เป็น
สุขภาพ
อะไรเอาพูด
สุขภาพแข็งแรง ให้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 สุขภาพแข็ง ให้ให้ ความแข็งแรงดีขึ้น
มีอะไรอีก
ไม่ให้ป๊าป๊าปวดหลัง
โอ้
จบแล้ว
โอเค
เก่งมาก
เออเอาช่วยให้หมาม้าช่วยเป่าด้วยเอาช่วยลูกเป่าโอเค
เย้
เย้